นาย Top Up มีแพ็กเกจแฟรนไชส์ให้คุณเลือกทั้งหมด สี่ ขนาดดังนี้ แพ็กเกจที่ หนึ่ง เอ หนึ่ง คุณสามารถเข้าใช้งานระบบพร้อมกันได้ หนึ่ง เครื่อง แพ็กเกจที่ สอง เอ สอง คุณสามารถเข้าใช้งานระบบพร้อมกันได้ สอง เครื่อง แพ็กเกจที่ สาม เอ สาม คุณสามารถเข้าใช้งานระบบพร้อมกันได้ ห้า เครื่อง แพ็กเกจที่ สี่ เอ สี่ คุณสามารถเข้าใช้งานระบบพร้อมกันได้ สิบ เครื่อง แพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจมีความต่างกันตรงขนาดของการรับรายได้จับคู่ลิขสิทธิ์ หนึ่ง คนสามารถเลือกได้ หนึ่ง แพ็กเกจเท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงภายหลังได้ ทุกแพ็กเกจต้องแนะนำเพียง สอง คนซ้าย หนึ่ง คนและทางขวา หนึ่ง คน เพื่อรับรายได้ตลอดไป เรามาดูตารางเปรียบเทียบความแตกต่างของแต่ละแพ็กเกจกันนะครับ แพ็กเกจที่ หนึ่ง เอ หนึ่ง มีคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แพ็กเกจที่ สอง เอ สอง มีคะแนน สามพัน พี วี แพ็กเกจที่ สาม เอ สาม มีคะแนน เจ็ดพันห้าร้อย พี วี และแพ็กเกจที่ สี่ เอ สี่ มีคะแนน หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี หนึ่ง พี วี มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่ง บาท แต่เดี๋ยวก่อน เรามีส่วนลดในการซื้อแฟรนไชส์ให้คุณ แพ็กเกจ เอ หนึ่ง ไม่ได้รับส่วนลด ราคาขายแพ็กเกจอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แพ็กเกจที่ สอง ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ราคาขายแพ็กเกจอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจที่ สาม ได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ราคาขายแพ็กเกจ หกพันห้าร้อย บาท และแพ็กเกจที่ สี่ ได้รับส่วนลด สามพัน บาท ราคาขายแพ็กเกจ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แพ็กเกจ เอ หนึ่ง คำนวณคะแนนได้สูงสุดต่อวัน สี่หมื่นห้าพัน พี วี แพ็กเกจ เอ สอง คำนวณคะแนนได้สูงสุดต่อวัน เก้าหมื่น พี วี แพ็กเกจ เอ สาม คำนวณคะแนนได้สูงสุดต่อวัน สองแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี และแพ็กเกจ เอ สี่ คำนวณคะแนนได้สูงสุดต่อวัน สี่แสนห้าหมื่น พี วี แพ็กเกจ เอ หนึ่ง ล็อกอินเข้าใช้งานพร้อมกันได้ หนึ่ง user แพ็กเกจ เอ สอง ล็อกอินเข้าใช้งานพร้อมกันได้ สอง user แพ็กเกจ เอ สาม ล็อกอินเข้าใช้งานพร้อมกันได้ ห้า user และแพ็กเกจ เอ สี่ ล็อกอินเข้าใช้งานพร้อมกันได้ สิบ user แพ็กเกจ เอ หนึ่ง ได้รับส่วนแบ่งกองทุนสวัสดิการ หนึ่ง ส่วน แพ็กเกจ เอ สอง ได้รับส่วนแบ่งกองทุนสวัสดิการ สอง ส่วน แพ็กเกจ เอ สาม ได้รับส่วนแบ่งกองทุนสวัสดิการ ห้า ส่วน และแพ็กเกจ เอ สี่ ได้รับส่วนแบ่งกองทุนสวัสดิการ สิบ ส่วน แพ็กเกจ เอ หนึ่ง ขีดจำกัดในการรับรายได้สูงสุด สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน แพ็กเกจ เอ สอง ขีดจำกัดรับรายได้สูงสุด เก้าพัน บาทต่อวัน แพ็กเกจที่ สาม เอ สาม ขีดจำกัดรับรายได้สูงสุด สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อวัน และแพ็กเกจ เอ สี่ ขีดจำกัดในการรับรายได้สูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อวัน แพ็กเกจ เอ หนึ่ง รายได้สูงสุด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แพ็กเกจ เอ สอง รายได้สูงสุด สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แพ็กเกจ เอ สาม รายได้สูงสุด หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และแพ็กเกจ เอ สี่ รายได้สูงสุด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน เรามาดูแผนและผลตอบแทนในการดำเนินธุรกิจของนายท็อปอัพกันนะครับ เรามาดู Fast Start โบนัสแนะนำพิเศษกันนะครับ โบนัสข้อนี้รับทันทีเมื่อคุณเป็นผู้แนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณแนะนำผู้สนใจซื้อระบบ เอส ที เอส เป็นแพ็กเกจ เอ หนึ่ง คุณจะได้รับทันที หนึ่งร้อย บาท แพ็กเกจ เอ สอง คุณจะได้รับทันที สองร้อย บาท แพ็กเกจ เอ สาม คุณจะได้รับทันที ห้าร้อย บาท และแพ็กเกจ เอ สี่ คุณจะได้รับทันที หนึ่งพัน บาทเข้ากระเป๋า e-wallet ของคุณครับ โบนัสข้อที่หนึ่ง โบนัสขยายแฟรนไชส์ เมื่อเกิดการขยายแฟรนไชส์ในสายงานของคุณ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง หรือเกิดขึ้นจากสายงานของคุณก็ตาม คุณจะได้รับโบนัสตามขนาดธุรกิจที่เกิดขึ้น ลึกลงไปใต้สายงานคุณ ยี่สิบ ชั้นลึกนะครับ แพ็กเกจ เอ หนึ่ง สิบ บาท แพ็กเกจ เอ สอง ยี่สิบ บาท แพ็กเกจ เอ สาม ห้าสิบ บาท และแพ็กเกจ เอ สี่ หนึ่งร้อย บาทครับ โบนัสข้อนี้เป็นโบนัสแบบเรียลไทม์จ่ายทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เรามาดูตัวอย่างของโบนัสขยายแฟรนไชส์กันนะครับ เมื่อคุณแนะนำนาย A เข้ามา นาย A สมัครเป็นแพ็กเกจ เอ หนึ่ง คุณจะได้รับเงิน สิบ บาทเข้ากระเป๋าตังค์ e-wallet ของคุณทันที และนาย B สมัครเป็นแพ็กเกจ เอ สอง คุณจะได้รับเงินเข้ากระเป๋าตังค์ e-wallet ยี่สิบ บาท นาย A แนะนำนาย C และนาย D เข้ามา นาย C สมัครเป็นแพ็กเกจ เอ สาม และนาย D สมัครเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ นาย A จะได้รับเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และคุณก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยเช่นกัน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นที่ ยี่สิบ และคุณลองคิดดูนะครับว่าชั้นที่ ยี่สิบ จะเป็นเงินเท่าไหร่ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตารางตัวอย่างการขยายแฟรนไชส์หนึ่งแตกสองลึก ยี่สิบ ชั้น แบบขยายเฉพาะแพ็กเกจ เอ หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง สองแฟรนไชส์ได้รับโบนัส ยี่สิบ บาท ชั้นที่สอง สี่แฟรนไชส์ได้รับโบนัส สี่สิบ บาท ชั้นที่สาม แปดแฟรนไชส์ได้รับโบนัส แปดสิบ บาท ชั้นที่สี่ สิบหกแฟรนไชส์ได้รับโบนัส หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ชั้นที่ห้า สามสิบสองแฟรนไชส์ได้รับโบนัส สามร้อยยี่สิบ บาท ชั้นที่หก หกสิบสี่แฟรนไชส์ได้รับโบนัส หกร้อยสี่สิบ บาท ชั้นที่สิบ หนึ่งพันยี่สิบสี่แฟรนไชส์ได้รับโบนัส หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาท ชั้นที่สิบเอ็ด สองพันสี่สิบแปด แฟรนไชส์ได้รับโบนัส สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ชั้นที่สิบสอง สี่พันเก้าสิบหก แฟรนไชส์ได้รับโบนัส สี่หมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาท ชั้นที่สิบสาม แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แฟรนไชส์ได้รับโบนัส แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท และเรามาดูชั้นที่ ยี่สิบ นะครับ ชั้นที่ ยี่สิบ หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แฟรนไชส์ได้รับโบนัส สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท โบนัสข้อนี้โตข้างเดียวก็ได้เงินนะครับ โบนัสข้อที่สอง โบนัสลิขสิทธิ์ รับโบนัสจากค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์จากโครงสร้าง binary โดยรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน balance ของข้างที่น้อยกว่า โดยแต่ละขนาดธุรกิจมีคะแนนดังต่อไปนี้ครับ แพ็กเกจ เอ หนึ่ง มีคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แพ็กเกจ เอ สอง มีคะแนน สามพัน พี วี แพ็กเกจ เอ สาม มีคะแนน เจ็ดพันห้าร้อย พี วี และแพ็กเกจ เอ สี่ มีคะแนน หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ครับ สิ่งที่คุณจะได้รับ หนึ่ง ระบบ เอส ที เอส ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้คุณเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ นะครับ เพราะแพ็กเกจ เอ สี่ เป็นแพ็กเกจที่มีความนิยมมากที่สุดในธุรกิจ Nine Top Up ในขณะนี้ครับ สอง คุณจะได้รับโบนัสแนะนำพิเศษ เมื่อคุณแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามา ตามโครงสร้าง binary คือ หนึ่งแต่สอง สมมุติให้เพื่อนของคุณตัดสินใจซื้อแพ็กเกจเดียวกันกับคุณคือแพ็กเกจ เอ สี่ คุณจะได้รับค่าแนะนำพิเศษคนละ หนึ่งพัน บาทเข้ากระเป๋าเงิน e-wallet ของคุณทันที สาม คุณจะได้รับโบนัสขยายแฟรนไชส์จากเพื่อนของคุณคนละ หนึ่งร้อย บาท สี่ คุณจะได้รับโบนัสลิขสิทธิ์สูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อวัน โดยคำนวณคะแนน balance สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสลิขสิทธิ์คำนวณไม่จำกัดสายชั้นนะครับ เรามาดูการคำนวณโบนัสจับคู่ลิขสิทธิ์กันอย่างชัดๆอีกครั้งนะครับ ทุกแพ็กเกจมีการสร้างสายงานตามโครงสร้างแบบ binary คือสร้างทีมซ้ายหนึ่งคนและทีมขวาหนึ่งคน โดยทั้งสองคนนี้ซื้อแบบแพ็กเกจ เอ สี่ และทุกๆเที่ยงคืนของทุกๆวัน ระบบจะคำนวณคะแนน balance สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้คือรายได้ที่คุณจะได้รับตอนเที่ยงคืนครับ แต่ละวันทีมซ้ายของคุณก็จะแนะนำและบอกต่อออกไปอีกเรื่อยๆ และแต่ละคนก็จะเลือกซื้อแพ็กเกจที่ต่างกันออกไป โดยระบบจะรวมคะแนนและเก็บเอาไว้ เพื่อรอการคำนวณคะแนนจากทีมขวา ในขณะเดียวกันทีมขวาก็จะแนะนำต่อออกไปอีกเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับทีมซ้าย จากนั้นระบบจะนำคะแนน balance ของทีมที่มีคะแนนน้อยกว่ามาคำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับเงิน สี่พันห้าร้อย บาท ระบบจะจ่ายให้ตอนเที่ยงคืนครับ จากนั้นระบบจะนำคะแนนทีมซ้ายและทีมขวามาลบกัน คะแนนทีมซ้ายเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย พี วี คะแนนที่เหลือเก็บไว้คำนวณในวันถัดไปไม่ตัดทิ้ง เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักนิดนะครับ ตัวคุณเองแนะนำครบคุณสมบัติคือซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคน ตามแผน binary สมมติให้ชื่อนาย A และนาย B นาย A ได้ไปแนะนำเพื่อนเพิ่มมาหนึ่งคนเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ อยู่ตำแหน่งซ้าย นาย A จะได้ค่าแนะนำพิเศษ หนึ่งพัน บาท และนาย A ได้แนะนำเพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ อยู่ตำแหน่งขวา นาย A จะได้ค่าแนะนำพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท รวมเป็น สองพัน บาท และเช่นเดียวกันครับ ทางฝั่งของนาย B แนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ ลงตำแหน่งซ้าย นาย B จะได้ค่าแนะนำพิเศษ หนึ่งพัน บาทเข้ากระเป๋า e-wallet ครับ และนาย B ได้แนะนำเพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นแพ็กเกจ เอ สี่ ลงตำแหน่งขวา นาย B ก็จะได้ค่าแนะนำพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทเช่นกันครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ จากการสร้างสายงานของนาย A ทำให้เกิดการขยายแฟรนไชส์ทำให้นาย A ได้รับโบนัสขยายแฟรนไชส์ไปอีกคนละ หนึ่งร้อย บาท เป็น สองร้อย บาทเข้ากระเป๋า e-wallet ครับ และเช่นเดียวกันครับนาย B ได้ขยายสายงานซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคนทำให้นาย B ได้โบนัสขยายสายงานอีกคนละ หนึ่งร้อย บาทเข้ากระเป๋า e-wallet เป็น สองร้อย บาทครับ และแน่นอนครับ คุณก็จะได้รับโบนัสขยายแฟรนไชส์จากการสร้างสายงานของนาย A และนาย B ทั้งหมด สี่ แฟรนไชส์รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ร้อย บาทเข้ากระเป๋า e-wallet ของคุณครับ แพ็กเกจ เอ สี่ มีคะแนนเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เที่ยงคืน ระบบจะคำนวณคะแนน balance สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับนาย A นาย A จะได้รับโบนัสลิขสิทธิ์ไปทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้ากระเป๋า e-wallet ครับ และเช่นเดียวกันครับ เที่ยงคืน ระบบจะคำนวณคะแนน balance สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับนาย B นาย B ก็จะได้รับโบนัสลิขสิทธิ์รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันกับนาย A ครับ และคุณก็จะได้รับโบนัสลิขสิทธิ์จากการคำนวณคะแนน balance สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน เท่ากับว่าคืนนี้คุณจะมีรายได้ สามพัน บาทครับ เรามาดูโบนัสบริหารทีมงานหรือโบนัส matching กันนะครับ รับโบนัสจากการบริหารทีมงาน คิดจากรายได้ของสมาชิกในส่วนของโบนัสลิขสิทธิ์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลึก หก ชั้น ตามโครงสร้าง binary ทั้งแนะนำตรงและไม่ได้แนะนำตรงครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณช่วยให้นาย A และนาย B มีรายได้คนละ ห้าพัน บาท คุณจะได้รับโบนัส สองร้อยห้าสิบ บาทในคืนนั้น และเรามาดูจำนวนสมาชิกลึกลงไปตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่หก จะมีจำนวนสมาชิกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน และถ้าคุณช่วยให้ทุกคนมีรายได้ ห้าพัน บาทในคืนนี้ทุกคน คุณจะได้รับโบนัส matching หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เรามาดูตารางตัวอย่างการคำนวณรายได้ matching แบบคิดตามรายได้สูงสุดแพ็กเกจ เอ สี่ กันนะครับ ชั้นที่หนึ่งรวมทั้งสิ้น สอง แฟรนไชส์ รายได้ลิขสิทธิ์สูงสุดต่อวัน สี่หมื่นห้าพัน บาท คิดจากโบนัส matching สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือสูงสุด หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ชั้นที่สองรวมแฟรนไชส์ทั้งสิ้น สี่ แฟรนไชส์ รายได้ลิขสิทธิ์สูงสุดต่อวัน สี่หมื่นห้าพัน บาท คิดจากโบนัส matching สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน หรือสูงสุด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หากคุณมีทีมงานขยายตามโครงสร้าง binary เต็มทั้ง หก ชั้น คุณจะมีจำนวนสมาชิกแฟรนไชส์รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน จะได้รับโบนัส matching สูงสุด หนึ่งแสนสี่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือสูงสุด สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เรามาดูโบนัสข้อที่สี่กันนะครับ โบนัสทำรายการเติมเงินจ่ายบิล เมื่อคุณเติมเงินผ่านระบบ เอส ที เอส ครบ หนึ่งร้อย บาท ในรอบเดือนนั้น คุณจะได้รับโบนัสจากการเติมเงินผ่านระบบ เอส ที เอส ของแฟรนไชส์ใต้สายงานคุณ จ่ายลึก สามสิบ ชั้น ชั้นละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จ่ายรวม สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ชำระบิลต่างๆ ชำระบิลต่างๆ ได้รับความสะดวกสบาย และค่าธรรมเนียมที่ถูกลงกว่าที่อื่น ห้าถึงสิบ บาท หนึ่งบิลมีค่าเท่ากับการเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทครับ โบนัสข้อที่ห้า โบนัสประจำตำแหน่ง ผู้ที่มียอดธุรกิจส่วนตัว หนึ่งแสน บาทขึ้นไปในเดือนนั้นๆ จะขึ้นตำแหน่งไดมอนด์ บริษัทจะให้เปอร์เซ็นต์ค่าตำแหน่งจากเงินโบนัสประจำตำแหน่งที่สะสม จากยอดขายรวมของบริษัทดังนี้ แพ็กเกจ เอ หนึ่ง สะสม สี่สิบห้า บาท แพ็กเกจ เอ สอง สะสม เก้าสิบ บาท แพ็กเกจ เอ สาม สะสม สองร้อยยี่สิบห้า บาท และแพ็กเกจ เอ สี่ สะสม สี่ร้อยห้าสิบ บาท ยอดเงินประจำตำแหน่งเช็คได้จากระบบ เอส ที เอส เมนูโบนัสประจำตำแหน่งไดมอนด์ ตัวอย่างตารางส่วนแบ่งจากโบนัสประจำตำแหน่ง ห้า ล้านบาท เมื่อคุณเป็นไดมอนด์ คุณจะได้รับส่วนแบ่ง สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตำแหน่ง สอง ไดมอนด์ถึง สิบ ไดมอนด์ ได้รับส่วนแบ่ง สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หากตำแหน่งไดมอนด์มีมากกว่า หนึ่ง คน หารตามจำนวนคน ตำแหน่งตั้งแต่ สามถึงสิบ ไดมอนด์ขึ้นไป รับโบนัสควบตำแหน่งลงมาจนถึง สอง ไดมอนด์ ตำแหน่งตั้งแต่ สองถึงสิบ ไดมอนด์ หมายถึงผู้ที่คุณแนะนำตรงได้เป็นไดมอนด์ กองทุนเพื่อครอบครัวและสมาชิกของนายท็อปอัพ นายท็อปอัพจะเก็บเงินเข้ากองทุนจากรหัสที่เกิดขึ้นใหม่ ตามสัดส่วนดังนี้ครับ แพ็กเกจ เอ หนึ่ง สมทบเงินเข้ากองทุน ยี่สิบ บาท แพ็กเกจ เอ หนึ่ง ต้องแนะนำซ้าย หนึ่ง คนและขวา หนึ่ง คนก่อนจึงจะได้รับกองทุน แพ็กเกจ เอ สอง สมทบเงินเข้ากองทุน สี่สิบ บาท แพ็กเกจ เอ สาม สมทบเงินเข้ากองทุน หนึ่งร้อย บาท แพ็กเกจ เอ สี่ สมทบเงินเข้ากองทุน สองร้อย บาท เพื่อให้ครอบครัวของสมาชิกผู้ที่เสียชีวิตทุกกรณี โดยไม่ถามสาเหตุของการเสียชีวิต โดยจะนำเงินจากกองทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินของกองทุนทั้งหมด มาเฉลี่ยให้กับผู้เสียชีวิตในเดือนนั้นๆ ส่วนที่เหลือเก็บยกยอดไปสะสมในเดือนถัดไป เพียงแค่สมาชิกผู้ที่เสียชีวิต จะต้องเติมเงินขั้นต่ำให้ครบ หนึ่งร้อย บาท หรือชำระ หนึ่ง บิลต่อเดือน ติดต่อกัน ห้า เดือนก่อนเสียชีวิต กองทุนสวัสดิการเพื่อครอบครัวและสมาชิก นายท็อปอัพจ่ายจริงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ธุรกิจนายท็อปอัพถือเป็นทรัพย์สินที่มีค่าของท่าน เพราะท่านสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานที่ระบุชื่อไว้จากรุ่นสู่รุ่นได้